สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เอาใจคนที่เบื่อข้าวแล้วอยากทานเส้นๆ กับคลิปนี้ค่ะ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกุ้งโชยุค่ะ เป็นเมนูที่เราจะสามารถเตรียมบางสิ่งบางอย่างได้ล่วงหน้าเพื่อที่จะประหยัดนะคะ เวลาในการทำอาหารนั่นเองนะคะ แล้วเราจะได้รักการทำอาหารทานเองได้บ่อยขึ้นนะคะ กับปุ๋มค่ะ ปุ๋มเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งมา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ แล้วก็พยายามเรียนรู้การดูแลตัวเองมาโดยตลอดเลยนะคะ อยากแบ่งปันวิธีการดูแลตัวเองโดยเฉพาะการนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่ที่นี่ค่ะ ค่ะ พอดี เราเริ่มนะคะจากการนำกุ้งที่เรามีนะคะเอามาแกะนะคะ เราสามารถใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ จะเป็นเนื้อปลา จะเป็นเนื้อไก่อะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบกุ้งนะคะ เราก็ผ่าหลังออกมานะคะ แล้วก็เอาเส้นๆดำๆออก แล้วหมักสักนิดหน่อยค่ะ ด้วยการลงพริกไทยกับเกลือนะคะ ปรุงรสสักนิดนึงนะคะ แล้วพักค้างเอาไว้ คราวนี้ค่ะ เรามาลวกเส้นกันค่ะนะคะ ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเดือด แล้วก็เอาเส้นสปาเกตตี้นะคะ ลงไปลวก เติมเกลือลงไปนะคะ ให้มีรสชาติสักหน่อย เวลาในการลวกเส้นนะคะ เราดูจากข้างซองนะคะ ถ้าหากเราต้องการให้เส้นกรุบๆนะคะ เราใช้เพียงแค่ครึ่งเวลาที่เขาแนะนำ แต่ถ้าต้องการเส้นนิ่มหน่อยนะคะ เราก็ใช้เวลาสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เขาแนะนำ เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เอาเส้นค่ะ เส้นเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราเอามาชั่งน้ำหนักค่ะ ผมอยากทาน สอง ส่วน คาร์โบไฮเดรต สอง ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วน เจ็ดสิบ กรัม ปุ๋ม สอง ส่วนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ นำไปผัดนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ กระเทียมลงค่ะ พริกแห้งลงนะคะ แล้วก็ผัดสองสิ่งนี้ให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปค่ะ ซอสโชยุนี้เราปรุงเองเรานับคาร์บได้เลยนะคะ ดูวิธีการและปรุงซอสโชยุและวิธีการนับคาร์บนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เป็นลิงก์ในการทำข้าวผัดญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ลองดูตรงนั้นได้เลยนะคะ ผัดสิ่งต่างๆนี้รวมกันเรียบร้อยและเข้าเนื้อแล้วนะคะ พักใส่จานไว้ค่ะ คราวนี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เราจะมาจี่กุ้งนะคะ หรือเนื้อสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะ หรือเราจะนำมาไปใส่หม้อทอดก็ได้ ถ้าหากเรามีนะคะ ใช้หม้อทอดก็ได้ หรือว่าใช้จากการจี่ในกระทะนี้ก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็เอากุ้งนี้มาวางใส่จาน เรียบร้อยแล้ว เอาไปจัดจานกันค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ปุ๋มปลูกเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แพลนล่วงหน้าว่าเราจะทำอะไร ผมก็เตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วเราก็ตัดมานะคะ ได้ทำได้หลายเมนูเลย ผมแบ่งเอามาทำ เมนูนี้ใส่ธัญพืชแล้วก็ผักชีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูนี้ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกุ้งโชยุค่ะ มาดูกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ และคาร์โบไฮเดรตแคลอรี่ของเมนูนี้ ตามนี้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าเส้นสปาเกตตี้กับซอสโชยุนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องนับคาร์โบไฮเดรตและแคลอรี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ ตามจำนวนตามปริมาณที่เราทานนะคะ แต่ถ้าหากว่าชั่งตวงวัดตามนี้ ปริมาณคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดที่เราจะได้รับก็คือ สี่สิบจุดแปด ส่วนพลังงานนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ แคลอรี่ เมื่อเราทานไปแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับระดับน้ำตาลในเลือดบ้างนะคะ ดูได้เลย ผมทานตอน สิบโมงเศษนะคะ สิบโมงกว่าๆ ทานแล้วก็ฉีดอินซูลินไป เราจะพบว่าเมื่ออาหารดูดซึมเข้าร่างกายเราแล้วนะคะ กราฟค่อยๆพุ่งขึ้นมา แต่สังเกตนะคะ กราฟค่อนข้างเสถียรทีเดียว การพุ่งขึ้นของกราฟนี้ยังคงอยู่ในเส้น upper และ lower limit นะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ไม่ปรูดปราดนะคะ ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสวิง เป็นเพราะอะไร เรื่องของการที่เราใส่ไฟเบอร์เข้าไปนะคะ ไฟเบอร์จากธัญพืช ไฟเบอร์จาก ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เราใส่เข้าไปในเมนูอาหาร ตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าไฟเบอร์หรือใยอาหารเนี่ยนะคะ จะลดการดูดซึมของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ไม่ให้ถูกดูดซึมเร็วเกินไปนักนะคะ ไม่ให้น้ำตาลพุ่งปรูดปราดนะคะ และยังมีประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นในทุกๆเมนูอะค่ะ พยายามใส่ไฟเบอร์เข้าไปให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเรานะคะ และเราก็ยังได้การเตรียมนะคะ การเตรียมบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ล่วงหน้านะคะ เช่นเราเตรียมซอสโชยุล่วงหน้านะคะ หรือผักนะคะ เราเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า การเตรียมสิ่งต่างๆล่วงหน้านี้ประหยัดเวลาค่ะ ลดความยุ่งยากในการทำอาหาร ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราก็จะทำให้เรารู้สึกว่า หืม เรารักการทำอาหารแล้วล่ะ เพราะว่าเราสามารถทำได้โดยไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะคะ ถ้าหากเราทำอาหารทานเอง เราก็จะนับคาร์โบไฮเดรต นับแคลอรี่ได้อย่างแม่นยำขึ้น ซึ่งนั่นจะทำให้เราฉีดอินซูลินได้เหมาะสม แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดความสมดุลมากขึ้นนั่นเอง ฝากนะคะ ฝากเลยค่ะ หากคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพ้องน้องพี่นะ คน คนที่เรารู้จักนะคะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการ พบกับเมนูต่อๆไปนะคะ กับคาร์บพอดี วันนี้สวัสดีนะคะ